สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นหวยดัง จบนะแม่น้ำหนึ่งฉะคนแขวะซื้อรถเปย์ผัว ลั่น เป้าหมายในชีวิตคือรวยแล้วเลี้ยงผู้ชาย เรียกว่าเป็นอีกก้าวที่น่ายินดี เมื่อแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง ควงฟิล์มแฟนหนุ่มไปถอยรถกระบะคันใหม่ป้ายแดง ซึ่งเหล่าคอหวยก็ไม่พลาดที่จะตามส่องเลขเด็ด แต่งานนี้ดันมีดราม่าคนเข้าไปแขวะฝ่ายชายว่า เป็นหนูตกถังข้าวสาร ได้เมียเลี้ยงเมียเปย์ล่าสุด แม่น้ำหนึ่งก็ได้ถ่ายคลิปฉะกลับแบบสับๆว่า มีดราม่าหนูตกถังข้าวสาร ไม่แปลกค่ะ ได้เมียรวยก็ต้องมีอะไรดีๆ ขึ้นในชีวิต ถ้าได้เมียรวยแล้วชีวิตยังเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะหาเมียรวยไปเพื่ออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดือนนี้ซื้อรถให้2คันแล้วค่ะ รวยจะซื้อรถให้ผัวกี่คันก็ได้ เพราะเงินกูไม่ได้เอาเงินใครมาซื้อ ทำงานเองหาเงินเอง ทำธุรกิจเอง ไม่ได้ขอเงินใครมาซื้อ ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่มาซื้อ ทำงานด้วยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันทำงาน เดือนนี้ซื้อรถให้2คันแล้วค่ะ ซื้อเงินสดค่ะ สิ่งที่ต้องหาคือเงินค่ะ ไม่ใช่หาเรื่องเสือกเรื่องชาวบ้าน ว่าเขาทำอะไรยังไง ถ้าเอาชีวิตไปหาแต่เงินจะมีความสุขค่ะ จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ จะมีโอกาสได้เลี้ยงผัวบ้าง เลี้ยงผู้ชายบ้าง ชีวิตไม่เคยอยากได้ผู้ชายรวยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่สวย แต่อยากเป็นคนรวยที่เลี้ยงผู้ชาย ตั้งเป้าหมายชีวิตแบบนี้มาตลอด งานนี้ชาวโซเชียลเข้ามากระหน่ำกดหัวใจให้ พร้อมกับบอกว่าใช่ค่ะ ได้เมียรวยก็ต้องดีขึ้น เมียไม่ให้ผัวจะให้ใคร ถูกค่ะ บ้างก็ยกให้แม่น้ำหนึ่งเป็นไอดอลเลย เพราะอยากเป็นคนรวยเลี้ยงผู้ชายบ้าง นี่คือหนึ่งในความฝันในชีวิตเลย ทั้งนี้ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Facebook และ TikTok แม่น้ำหนึ่ง และกระปุก .com ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ